สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel กระติ๊บน้อย trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะว่าทำไมครูมีไพ่แค่3ใบเพราะปกติธรรมดาครูจะสอนไพ่4ใบใช่ไหมคะคือต้องบอกว่า มีน้องๆหลายคนเนี่ยเขาหัดดูไพ่3ใบแล้วก็โดยส่วนตัวครูก็จะแนะนำอยู่เรื่อยๆว่าเวลาดูไพ่3ใบแล้วเวลาใครได้คำตอบไม่ดีอ่ะมันจะฝ่อนะเป็นเพราะว่าตัวกระทบมันจะน้อยเป็นเพราะว่าในการอ่านไพ่3ใบเนี่ย มันจะเป็นการอ่านอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมคะคือดังนั้นพออ่านไพ่ในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าบางคนก็จะไม่รู้ความหมายก็จะยิ่งอ่านยากขึ้นไปอีกอย่างเช่นอดีต5ถ้วยเป็นยังไงคะก็เป็นความเศร้าปัจจุบันเป็นราชาถ้วยเป็นไพ่บุคคลอีกบางคนก็ เขาเรียกไงอ่ะไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงเป็นไพ่บุคคลแล้วเราจะอ่านยังไงใช่ไหมสถานการณ์ก็คือว่ามันไม่แน่ไม่นอนแล้วอนาคตเป็นไงมหัดเล็กไม้ อนาคตในเรื่องความรักเริ่มต้นใหม่ คือถ้าฟังอย่างนี้ปุ๊บมันแย่เลยใช่ไหมคะคือดังนั้นครูต้องบอกอย่างนี้ว่าแน่นอนว่าในคนที่หัดเรียนไพ่ยิปซีเนี่ยในช่วงต้นน่ะเขาก็จะมักอ่านกัน3ใบนะคะอดีตปัจจุบันอนาคตแต่ขอให้ทราบไว้ว่าอ่าน4ใบสนุกแล้วถ้าเกิดยิ่งอ่าน4ใบแล้วมีความหมายไพ่หัวตั้งหัวกลับยิ่งเพิ่มความละเมียดละไมแล้วก็ดีเทลรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกเยอะมีน้องบางคนอ่ะแบบเหมือนกับว่า เข้ามาสอบถามคืออ่านไพ่ด้วยตนเองนะคะอ่านไพ่ด้วยตนเองแล้วก็เข้ามาสอบถามเป็นเพราะว่าเขาหัดเรียนอยู่ใช่ไหมคะคือแน่นอนว่าบางคนก็เลยบอกว่าการอ่านไพ่หัวตั้งอ่ะมันเป็นแค่การฮีลลิ่งไม่ใช่ค่ะคือในมุมของครูนะคะการอ่านไพ่หัวตั้งเนี่ยมันก็เป็นการอ่านการทำนายได้เนี่ยแหละเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ความหมายเยอะหน่อยประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะประสบการณ์ที่พอเรารู้ความหมายเยอะๆยิ่งพอนักเรียนคนใดก็แล้วแต่ที่เข้าไปเรียนในเรื่องการอ่านไพ่ขั้นกลางพอเขาคอมไบเป็นปุ๊บเนี่ยก็จะยิ่งมันเลยบางทีบางคนอ่านปุ๊บเนี่ยบางทีก็แบบนี่ครูอันนี้ใช่คอมไบไหมอันนี้ใช่การตัดยามไหมยิ่ง <laughs> สนุกกันไปใหญ่หรือในบางคนก็ครูอันนี้แบบว่าเอาดาวลงเลยไหมอะไรเงี้ยบางคนร้อนวิชาอะไรเงี้ยครูก็แบบใจเย็นสิทธิ์เป็นเพราะว่าบางครั้งครูก็ยัง ไม่ได้แม่นยำมากนักเรื่องดาวอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะทีนี้เราก็กลับกันมาต่ออันนี้ก็คือเป็นการพูดคุยกันนะคะ กลับกันมาต่อว่าถ้าเกิดว่าในการอ่านไพ่แบบ3ใบเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะสรุปว่าเริ่มต้นใหม่คือทีนี้ มันจะทำให้เราคลางแคลงใจว่าเริ่มต้นใหม่กับใครล่ะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ทีนี้ถ้าเกิดในคนคบกันไปแล้วแล้วเลิกกันไปแล้วความสัมพันธ์ในลักษณะนี้มันจะผิวเผินมากแต่ถ้า แต่ถ้าอ่านไพ่แบบ4ใบมันจะเป็นยังไงคะมันจะกลายเป็นว่าใบนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดเอาเองว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปแล้วแล้วเราก็ห่างกันไปเป็นเหมือนคนไม่รู้จักกันซึ่งคำตอบจริงๆมันไปอยู่ในใบที่4อันนี้เลยต้องแนะนำว่าถ้าเกิดน้องๆคนใดหัดอ่านไพ่เนี่ยแนะนำว่าเปิด4ใบมันไม่เยอะเกินไปหรอกค่ะแล้วมันจะทำให้น้องแบบเข้าใจดีเทลด้วยบางคนคิดว่าการอ่านไพ่4ใบเยอะเกินไปหรือว่ายากเกินไปไม่ยากค่ะเป็นเพราะว่าขั้นตอนของมันมีอยู่ว่าอันนี้สมมุตินะ สมมุติเสี่ยงหยิบให้น้องเขาฟับ อันนี้เสี่ยงหยิบ <coughs> เสี่ยงหยิบนะ ก็มันก็จะกลายเป็นว่า ในตำแหน่งที่1อันนี้คือแบบหัวตั้งล้วนตำแหน่งที่1สถานการณ์เจ้าชะตาสถานการณ์เจ้าชะตาเป็นยังไงคะได้ไพ่5ถ้วยก็คือยังเซ็งยังคิดถึงในเรื่องความรักอยู่ตรงที่ว่าไม่รู้จะเอายังไงเราจะเดินหน้าหรือเราจะถอยหลังดีเราจะรอเขาดีไหมหรือจะอะไรยังไงอย่างนั้นใช่ไหมคะมีความเศร้าความเซ็งอยู่แล้ว ตำแหน่งที่2ตรงนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัววิตกกังวลซึ่งตรงนี้คืออะไรคะก็ผู้ชายคนหนึ่งแหละที่เป็นลักษณะนิสัยแบบราชาถ้วยทำให้เรา เครียดวิตกกังวลไม่รู้สถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงดีอันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่บอกให้เราทราบได้ใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่3อนาคตที่เราคิดเอาเองมันก็กลายเป็นว่าเราคิดไว้ว่ามันจะต้องเลิกกันแต่ถ้าสมมุติจากการที่ครูเสี่ยงหยิบถ้าเกิดสมมุติเปิดปุ๊บได้ไพ่8ไม้ มันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าโอเคคุณอาจมีการกลับมาคืนดีกันหรือมีใครใหม่มาจีบเรามันก็กลายเป็นว่ายังไงคะมันก็จะต้องแบบมีลักษณะการเกิดการแข่งขันกันคนเก่าเขาอาจจะติดต่อมาก็ได้หรือ คนใหม่ ก็เข้ามาก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น8ไม้มันหมายถึงว่าความรักครั้งใหม่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันก็ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติ ไอ้8ไม้ที่มามันหัวกลับมันก็จะเป็นการบ่งชี้ให้ทราบว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าชะตาถามเรื่องคนรักใช่ไหมคะแล้วเหมือนทะเลาะกันแล้วเขาห่างไปแล้วถามเรื่องคนรักแล้วใบสุดท้ายถ้ามันลงเป็น8ไม้หัวกลับ มันก็จะบอกดีเทลว่าอย่าเพิ่งรับรักโดยไวจ้ะเขามาเป็นเพราะว่า เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการแค่เรื่องความสัมพันธ์เชิงเพศเท่านั้นเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เราไม่พร้อมในเรื่องตรงนี้เราก็จะรู้แล้วคนรักเก่ากลับมาเพราะเหตุนี้คือดังนั้นเนี่ยในการอ่านไพ่แบบ4ใบแล้วก็แบบหัวตั้งหัวกลับเนี่ยสำหรับตัวครูเองมันก็จะให้ความละเอียดเยอะแล้วก็เวลาอ่าน เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกระทบกลับมาได้ด้วยคือการอ่านเนี่ยซ้อนกันเป็น layer ได้ดังนั้นในน้องผู้หญิงคนนี้หนึ่งก็คือเป็นไพ่3ใบมันก็จะบอกคร่าวๆว่าความสัมพันธ์ก็ยังผิวเผินกันอยู่แค่นั้นเองทีนี้เราก็จะเหมือนกับว่าขยายรายละเอียดต่อไม่ได้เป็นเพราะว่า มันบอกอนาคตว่าแค่นี้แต่เราก็ไม่รู้อนาคตจะไปแค่ไหนคือดังนั้นถ้าเกิดแนะนำนะถ้าเกิดน้องคนนี้นะ ถ้าเกิดจะอ่านไพ่3ใบนะอ่านเป็น4ใบหรือ5ใบไปก็ได้5ใบแบบต้นไม้ที่ครูเปิดให้เมื่อวานอย่างเงี้ยก็ทำให้อ่านสนุกเหมือนกันเป็นเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งที่5ซึ่งเป็นรากของเรื่องซ้อนอยู่ให้เรารู้ว่าไอ้ปัญหาที่เรามีกับแฟนเราเนี่ยมันคืออะไรหรือในคนโสดอยู่ก็จะรู้ได้ในตำแหน่งที่5เหมือนกันว่าเอ๊ะฉันโสดเพราะอะไรทำไมยังโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้พอเราทราบอะไรนิดๆหน่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าทราบเยอะๆเลยไม่ได้เหรอ ต้องบอกนิดหน่อยไว้ก่อนเป็นเพราะว่าในบางคนไพ่ก็บอกเรื่องราวมากมายแต่ในบางคนเนี่ยไพ่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรทีนี้ในบางคนบอกว่าไพ่ไม่ได้บอกอะไรเนี่ยบางคนอันนี้เลยเล่าต่อมาอีกนิดหนึ่งคือในบางคนบอกว่า ครูเคยเจอไหมที่ว่าคนดวงปิดเนี่ยถ้าเกิดว่าครูเข้าวัดใช่ไหมครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าไอ้คนดวงปิดเนี่ยมันมีจริงๆนะเวลาทำบุญต้องทำบุญอ่ะคือแบบเราจะไม่พูดเรื่องดูดวงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่แบบหมายถึงว่าบางทีทำบุญอะไรไปแล้วก็ยังไม่ได้เกิดความก้าวหน้าอะไรประเภทนี้ต้องทำบุญแล้วก็เขาเรียกว่าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรคืออะไรก็คือเป็นเวรกรรมที่เราทำมาเนี่ยค่ะคือเราก็ทำแผ่เมตตา ทำบุญด้วยแผ่เมตตาด้วยหล่อพระชำระหนี้สงฆ์ด้วยคือทำหลายๆอย่างแต่ไม่ต้องผมทำก็ได้ค่ะทำทุกวันอย่างเช่นสวดมนต์เช้าสบายใจอย่างเงี้ยเราก็แผ่เมตตาบอกบุญกุศลอะไรที่เราทำมาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอความคล่องตัวทุกประการจงบังเกิดกับชีวิตเราใส่บาตรทำบุญนึกขึ้นได้มีคนเขามาบอกบุญเรามีตังอยู่บาทนึงสลึงนึงบางคนโอนให้ครูมา12สตางค์ก็มี บาง <coughs> น้องบางคนก็บอกว่า เขาโอน12สตางค์มาทำยังไงดีพี่บางทีมีน้องในสายบุญด้วยกันช่วยบอกบุญบอกก็โมทนากับเขาไปนะคะเป็นเพราะว่าในการทำบุญหลวงพ่อฤาษีท่านสอนไว้นะคะท่านบอกว่าทำบุญเนี่ยต้องไวๆเร็วๆคือดังนั้นเนี่ยมีเงินติดกระเป๋าเท่าไหร่ก็ทำไปของครูก็เป็นอย่างบางทีแบบเงินไม่มีติดกระเป๋าเลยมีอยู่นิดนึงปุ๊บนะครูรีบทำตัดหน้าไปก่อนเป็นเพราะว่าบางทีช่วงเวลาผ่านเลยแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ขี้เกียจทำบุญแล้วเขาเรียกว่ามารแทรกก็จะทำให้เราไม่ได้ทำบุญงานนั้นคือดังนั้นเนี่ยเวลาทำบุญก็ต้องไวๆเร็วๆแล้วก็จะได้ผลตอบรับไวๆเร็วๆด้วยนะคะเป็นเพราะว่า บุญเนี่ยเป็นกระแสพลังงานจิตเราเอิบอิ่มสบายใจก็จะทำให้ <coughs> กระแสพลังงานที่ดีเกิดขึ้นพอตัวเรากระแสพลังงานเราเปลี่ยนกระแสคนรอบข้างก็จะค่อยๆเปลี่ยนด้วยนะคะ ดูทุกคนบอกมาจบเรื่องบุญเฉยเลยจริงๆก็อย่างที่วัดเนี่ยครูไปก็ สามีภรรยาบางคู่มีปัญหาเนาะภรรยาก็เลยแบบมาวัดเรื่อยๆ พอมาวัดเรื่อยๆปุ๊บสามีตอนแรกก็แบบปล่อยให้มาหลังๆก็ตามมาดูอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาๆความสัมพันธ์สามีภรรยาก็ดีขึ้นเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ สามีก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วยก็กลายเป็นดีไปอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวไว้มาเล่าเรื่องบุญให้ฟังมีคนบอกว่า <coughs> อยากให้เข้าเรื่องให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับบางคนบอกครูเข้าวัดครูต้องมีเรื่องมูเยอะเลย มูของครูเป็นการทำบุญนะ <laughs> ไม่ใช่ไสยศาสตร์เดี๋ยวไว้เรียบเรียงเล่าให้ฟังนะคะไว้อ่านเรื่องครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าสำหรับวันนี้เลยเมาส์ยาวไป10 นาทีเลยนะคะก็ขอบคุณน้องที่ให้ไพ่มาเป็นการพูดคุยแนะนำการอ่านไพ่แล้วก็เลยเมาส์มอยกันนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์แล้วก็ทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเป็นแรงใจที่ดีสำหรับครูมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ